แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับ ก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะ โดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่ง แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ เมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้จะมาสอนหาเงินฟรีนะครับเข้าสู่บัญชีของ Truemoney Wallet แล้วก็เข้าสู่บัญชีของธนาคาร แล้วก็เข้าสู่บัญชีของ Pay ของ พร้อมเพย์ นะครับก็วิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรีแอปนี้นะครับมีคำถามจากผู้ชมเข้ามานะครับว่าแอปนี้นะครับจ่ายเงินอีกหรือเปล่าถอนเงินได้อีกหรือไม่เพราะว่าเขาถอนไปแล้วก็ยังค้างอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับว่ามันคือแอปอะไรนะครับก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับขอบคุณครับโอเคทุกคนนะครับก็สำหรับแอปในวันนี้นะครับก็เป็นแอปที่มีชื่อว่า TikTok นะครับก็จากคุณ Apple นะครับอ่าก็ได้สอบถามเข้ามานะครับก็คือคอมเมนต์เข้ามานะครับได้ถามว่าปัจจุบันอ่าแอปปัจจุบันนี้ TikTok เป็นไงเงินผมค้างอยู่ถอนก็ไม่ได้ผูกบัญชีใหม่ก็ไม่ได้คนถอนเยอะเกินหรือคิดว่าจะเริ่มไม่จ่ายแล้วหรือยังไงพี่ผมก็เลยว่าเดี๋ยววันนี้จะอัปเดตการถอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะอัปเดตการถอนนะในส่วนของปัญหาของคุณ Apple นะก็ได้บอกว่านะครับเงินของเขาค้างอยู่ก็คือว่าค้างในที่นี้ก็คือว่าอยู่ในบัญชีของ TikTok แต่ว่ายังไม่สามารถถอนเงินได้เพราะว่าเขาผูกบัญชีธนาคารก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับผูกบัญชีอื่นๆก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับในตรงนี้ผมแนะนำนะวิธีแก้ของคุณ Apple ก็คือว่านะครับหนึ่งก็คือว่านะครับให้แคปหน้าจอนะในส่วนของในส่วนของปัญหาที่เราได้พบเจอนะครับแล้วก็สองก็คือนะครับให้เรานะครับมาที่เมนูโปรไฟล์ของเราก่อนเนาะอ่าแล้วก็ค่อยมาที่เมนูนี้นะครับอันนี้วิธีแก้นะอ่าวิธีแก้ปัญหานะครับอ่าแล้วก็มาที่คำว่ารายงานปัญหานะครับคลิกเข้าไปทุกคนนะกดเข้าไปนะครับคุณ Apple เนาะจากนั้นก็ให้มาที่หัวข้อโบนัส TikTok นะครับอ่ากดเข้าไปก่อนนะครับจากนั้นก็มาที่คำว่าตรงนี้เลยแล้วกันเนาะหรือจะเลือกโบนัส TikTok ก่อนนะเพื่อจะดูปัญหาอะไรบ้างหลักๆนะครับแล้วก็ค่อยกดที่ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเมื่อเรากดเข้าไปนะครับให้เรานะครับแคปหน้าจอนะครับอ่าอันนี้คือก็ยังไม่มีข้อเสนอก็กดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพื่อที่เราจะส่งข้อเสนอของเราไปเนาะโอเครอสักครู่อ่ะมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็บอกข้อเสนอหรือปัญหาที่เราพบเจอก่อนนะ จากนั้นก็แคปหน้าจอของที่เราเจอปัญหาแล้วก็ส่งไปรูปภาพไม่เกิน สี่ รูปด้วยกันนะครับ ก็บอกเขาว่าเพิ่มบัญชีธนาคารไม่ได้เพิ่มบัญชี Truemoney Wallet ไว้ได้ การถอนเงินถอนไม่ได้ก็บอกเขาไปปัญหาที่เราพบเจอเนาะ แล้วก็กดคำว่ารายงานตรงนี้นะครับ จากนั้นก็รอประมาณไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะเขาก็จะตอบกลับนะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับก็คือให้เรานะครับไปลบ cache นะ ไปลบ cache ของ TikTok นะ กดค้างไปถ้าเป็นของ Redmi นะ อันนี้ผมใช้ Redmi Note เจ็ด นะ ก็กดที่ข้อมูลแอปนะครับ แล้วก็นะครับ จากนั้นก็ไปที่ล้างข้อมูลตรงนี้นะครับ ล้างข้อมูลนะ ตรงนี้นะครับ อ่า ล้างข้อมูลนะครับ แล้วก็ล้างข้อมูล ล้าง cache ก่อนนะ ล้างนี่ก่อน แล้วก็ล้างข้อมูลทั้งหมดนะ จากนั้นก็ลบแอปถอนการติดตั้ง แล้วก็ปิดเครื่องเปิดเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็จากนั้นก็นะครับ อ่า เข้าดาวน์โหลดแอป TikTok ใหม่ แล้วก็เข้าสู่ระบบผ่านบัญชีที่เราสมัครเอาไว้นะครับ อ่า พอจากนั้นก็มาดูว่ามันก็อาจจะมีเกิดขึ้นใหม่ ก็คือว่าให้เราไปกดถอนเงิน เอ้ย ไม่ไปกดเพิ่มบัญชีเนาะ วิธีการไปกดเพิ่มบัญชีช่องทางการถอนเงินก็ให้เรา มาที่เมนูนี้นะครับ ก็คือเมนูการถอนเงินนะครับ กดเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับให้เราเลือกก่อน อ่า สมมติผมเลือกถอนทั้งหมดเลย สองพันห้าร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ จากนั้นก็ถ้าเราจะเพิ่มบัญชีธนาคารหรือเพิ่มบัญชี Truemoney Wallet หรือเพิ่มบัญชีพร้อมเพย์แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะเพิ่มบัญชีนะครับพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคารนะครับ ตรงนี้ธนาคารเพิ่มไม่ได้ตรงนี้นะ ตอนนี้เพิ่มไม่ได้นะ เราสามารถเพิ่มได้แค่ของพร้อมเพย์กดที่พร้อมเพย์นะครับ แล้วก็เรานะครับจะถอนเงินของพร้อมเพย์ได้ต้องมีเงินขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าร้อย บาท ถ้าคุณ Apple มียอดเงินในในบัญชีไม่ถึง ห้าร้อย บาทจะไม่สามารถถอนได้เข้าพร้อมเพย์นะครับ แต่สามารถที่จะถอนได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบห้า บาทนะครับ อ่า ในส่วนของพร้อมเพย์เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่เราผูกไว้กับพร้อมเพย์แล้วก็กดเชื่อมโยงบัญชีนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้คือวิธีการเพิ่มช่องทางการชำระเงินนะ ส่วนตัวตอนนี้ผมก็มีอยู่ของบัญชีของ True Money Wallet นะ ผมก็จะกดถอนเงินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการหารายได้นะ ต่อไปว่าหลังจากที่กิจกรรมหมดแล้วนะ เรายังสามารถที่จะหารายได้ได้อีกหรือเปล่าจาก อ่า TikTok นะ ตอนนี้เงินถ้าเราถอนไปตอนนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกสี่ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่ นาทีนะครับ ยังสามารถถอนอีกหรือไม่ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะครับ โอเค อัปเดตในคลิปนี้แหละเนาะ ตอนนี้ที่ผมจะเปิดให้ดูก่อนนะ ในส่วนของ True Money Wallet ของผมนะ ตอนนี้ผมมียอดเงินในบัญชีของ True Money Wallet อยู่ที่เท่าไหร่ เราจะได้รู้ว่าเงินเข้าแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้มีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน แปดร้อยหก บาทด้วยกันเนาะจำนะครับผมนะ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหก บาท เดี๋ยวถอนไป สองพัน กว่าบาทก็จะกลายเป็นอ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทเนาะ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือไม่ก็ หนึ่งหมื่นหกพัน นั่นแหละเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะ กดถอนเงินนะ กด ถอนเงินตอนนี้ แล้วก็ดูด้วยว่าเราถอนเข้าอะไร อันนี้ผมเลือกของบัญชี Truemoney Wallet แล้วก็เบอร์โทรนี้นะครับ โอเค กดถอนเลย จากนั้นรอสักครู่ แล้วก็เราก็ตรวจสอบให้ดีก่อน นะครับ โอนไปยังเบอร์นี้นะครับจำนวนเงินก็ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด บาท ยืนยันเพื่อถอนเงินกดเข้าไปทุกคน โอเคนะ เขาบอกว่ากำลังดำเนินการถอนเงินควรควรได้รับเงินภายใน หนึ่งถึงสาม วันด้วยกัน ถ้าสมมติว่าเงินยังไม่เข้านะ เกิน สาม วัน เรานะแคปหน้าจออันนี้ด้วยเนาะ แคปหน้าจอเลยนะครับ พอเราแคปหน้าจอผมขอแคปก่อนแล้วกันเนาะครบอ่า แคปปั๊บนะครับ อ่า แล้วก็กดกลับเลยนะ แล้วก็ให้เราแคปหน้าจอตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า ออกก่อน ตอนนี้เงินเหลือศูนย์แล้วนะ อ่า รีเซ็ตใหม่นะครับ อ่า กดถอนนะ เมนูถอนเงินนะครับ แล้วก็ให้เราแคปหน้าจอตรงนี้อีกครั้งหนึ่งทุกคน อ่า ตอนนี้ถอนขั้นต่ำแค่ สาม บาทแล้วเนาะ เมื่อกี้ผมบอก สิบห้า บาทขออภัยนะครับ อ่า แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งทุกคนนะ อ่า ทำไม เพราะว่าเมื่อกี้เราแคปหน้าจอหลักฐานการถอนเงิน อันนี้ก็หลักฐานว่าเบิกถอนสำเร็จนะ แล้วก็ไปดูกันว่าเงินเข้าหรือยัง ถ้าเงินไม่เข้า เราสามารถที่จะรอได้ สาม วัน แล้วก็ค่อยบอกแอดมินไปเนาะ อ่า มาดูกันเมื่อกี้มี หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่าเงินจะเข้ามาเลยหรือเปล่า เหมือนกับเมื่อก่อนหรือเปล่าเนาะ เลื่อนไปข้างบนแป๊บหนึ่ง อ่า ตอนนี้นะครับเงินยังไม่เข้าทุกคนนะ ตอนนี้นะครับเงินยังไม่เข้านะ ปกติคือถ้าเราถอนไปปุ๊บเงินมันก็จะเข้ามาเลยเนาะ แสดงว่าตอนนี้นะครับเงินเข้ามาล่าช้าหน่อยครับ เราก็ต้องรอนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับเมื่อกี้ผมถอนเข้าบัญชีของเอ่อ Truemoney Wallet แล้วนะครับเมื่อกี้เนาะ ถ้าสมมติว่ามันมีเคยเกิดเหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมถอนไปนะครับ แล้วก็อ่าผมก็เลือกเป็นบัญชีของ Truemoney Wallet แหละนะ แต่ว่าอยู่ดีๆนะครับผมนะ ระบบมันสลับเพราะว่าผมใช้เบอร์เดียวกันกับ PromptPay ก็คือ PromptPay กับ Truemoney Wallet ของผมคือผมใช้เบอร์เดียวกันนะ อ่า ระบบนะครับผิดพลาดนะ เขาไม่ได้โอนเข้ามาในบัญชีของ Truemoney Wallet ทีนะ แต่ว่าเขาไปโอนในส่วนของบัญชีของธนาคารนะครับ อันนั้นก็คือครั้งที่แล้วเนาะ ผมก็เลยงงเหมือนกัน ผมอัดคลิปไป เอ้า ทำไมเงินไม่เข้า มีปัญหาหรือเปล่า พอผ่านไป หนึ่งถึงสอง วันนะ เงินเข้ามา แต่ว่าเข้ามาในส่วนของบัญชีของธนาคารเฉยเลยนะครับผมนะ โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะรอสักครู่หนึ่งนะ จนกว่าเงินมันจะเข้าเนาะ ถ้าผ่านไปประมาณ สิบ นาทีเงินยังไม่เข้า เดี๋ยวผมจะรออ่าประมาณ สาม วันด้วยกันเนาะ แล้วก็จะต่อคลิปเลยนะครับ แต่ว่าจะต่อคลิปนี้เลยนะครับผมนะ ก็คือเป็น อี พี เดียวกันอันนี้เลยแล้วกันเนาะ โอเคทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปส่วนของหน้าแอปใหม่ อ่าส่วนวิธีการสร้างรายได้จากแอปนี้นะครับก็คือนะครับตอนนี้เงินยังไม่เข้านะสรุปว่าตอนนี้เงินยังไม่เข้านะครับอ่า โอเค เดี๋ยวเราจะหาเงินกันวิธีการหาเงินก็เหมือนเดิมทุกคนนะถึงแม้กิจกรรมมันจะหมดไปแต่รูปแบบการหาเงินมันเหมือนเดิมก็คือเป็นการเชิญเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราจะได้รับแค่สูงสุดแปดสิบบาทต่อหนึ่งคนนะเมื่อก่อนก็คือเชิญหนึ่งคนรับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทด้วยกันนะครับแต่ตอนนี้ กิจกรรมเขาหมดไปแล้วเหลือแค่แปดสิบบาทเท่านั้นเองเนาะถ้าเราเชิญไปแล้วก็เพื่อนของเราใส่รหัสของเราหรือคนที่เราเชิญไปใส่รหัสของเราเสร็จปั๊บเราได้รับไปเลยรับสิบบาทเท่านั้นเองเนาะแล้วก็ตรงนี้เขาไม่จำกัดแล้วนะว่า สองพัน คนต่อวันเมื่อก่อนคือเขาจำกัดตอนที่อยู่ในกิจกรรมนะครับ โอเคส่วนอีกอ่าเจ็ดสิบบาทก็จะได้รับก็ต่อเมื่อนะครับเพื่อนของเราเล่นแอป TikTok จนครบสามวันเจ็ดวันแล้วก็สิบสี่วันด้วยกันนะครับ อ่าก็อันนี้คือประมาณนี้ในส่วนของการ ทำงานหรือการเชิญก็นะครับเขาบอกว่าสามข้อด้วยกันหนึ่งก็คือ แชร์ลิงก์เชิญของคุณกับเพื่อนหรือคนที่เราสนใจที่เชิญเขาสองเพื่อนดาวน์โหลด TikTok โดยใช้ลิงก์ของเราอ่ะเราก็ให้เขาโหลดผ่านลิงก์ของเราแหละเนาะสามก็คือว่าเพื่อนป้อนรหัสเชิญของเราเราแล้วก็เขาจะได้รับรางวัลทั้งคู่ฉะนั้นก็คือเราต้องเน้นให้เพื่อนของเราใส่รหัสเชิญของเราด้วย นะครับขออภัยครับผมเมื่อกี้เลยเนาะไม่งั้นนะครับผมไม่งั้นเราก็จะไม่ได้รับรางวัลเพื่อนของเราก็จะไม่ได้รับรางวัลเหมือนกันนั่นเองนะครับโอเค ครับผมก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับผมนะตอนนี้ก็เงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็ผ่านไปประมาณ สองสาม นาทีด้วยกันเนาะก็น่าจะเป็น สองสาม นาทีหรอเนาะก็ตอนนี้นะครับผมนะเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้มีแค่ หนึ่งพัน เมื่อกี้มีแค่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย กว่าบาทเนาะแล้วก็ได้รับมาอีกประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะก็ ถูกก็แหละนะครับก็นี่ก็เป็นสิบสามนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นหกแล้วก็หนึ่งเนาะ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับก็ถือว่านะครับผมแอป TikTok ตอนนี้ก็ยังสามารถที่จะทำได้อีกเหมือนเดิมนะสำหรับคนที่นะครับสนใจที่จะเล่นแอป TikTok นะครับไปดาวน์โหลดเล่นกันได้หรือคนที่มีบัญชีของตัวเองอยู่แล้วก็ไปร่วมเล่นกันได้เลยนะครับอ่าในส่วนของคอมเมนต์นี้ก็คำตอบได้แล้วนะครับผมนะว่าแอปนี้ที่ถามว่าคนถอนเยอะเกินหรือว่าเริ่มไม่จ่ายแล้วนะครับตอนนี้จ่ายเหมือนเดิมนะครับอ่าตอนนี้จ่ายเหมือนเดิมนะครับผมนะก็ไปเล่นกันได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายทุกคนนะสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีการแจกอั่งเปาด้วยนะครับ